อู้ กินครับผม นู่น ดงเดงดงเดงพุ่น เจอเหยื่ออ้อย โอ้ มันต้องใส่เหยื่ออ้อยครับผม ปลาหยังบะ ปลาค่อ ปลาหยังพี่น้อง อู้ อันนี้ชะโดครับผม ดึงเบ็ดแล้วครับผมพี่น้อง นั่นนะ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีกันตอนแลงๆ ครับผม วันนี้ก็ออกมาปักเบ็ดปลาชะโดคือเก่าแล้วครับผม วันนี้ก็เอาเบ็ดมาทั้งเบิดหกหลังครับผมพี่น้องเนาะ ก็สูตรเดิมครับ วันนี้เพิ่มเติมก็คือ กระดูกไก่ เดี๋ยวเอามาอ่อยเหมือนเดิม แล้วก็เป็นเหยื่อปลาดุกน้อยครับผมพี่น้องเนาะ ที่หมายเฮาก็แหวกเรียบร้อยแล้วครับผมทางหลัง เดี๋ยวเฮาก็จะมาใส่กันพี่น้องเนาะ วันนี้เดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องว่าสิคือบ่พี่น้องมื้อนี้ เหยื่อปลาดุกน้อยครับผม เราก็จะเสียบเหยื่อแล้วก็จะปักเบ็ดเหมือนเดิมครับผม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เบ็ดนำกันครับผม ก็เสียบประมาณนี้พี่น้อง ให้หลังเขาลอยประมาณนี้แหละ จากนั้นเราก็มัดไว้ครับผม เอาเชือกที่เฮาผูกกับคันเบ็ดอะ ห้อยผู้ใดมาใส่อย่างเบ็ดบ่อน <laughs> มัดไว้คือกันครับผมวันนี้ กันเขาดึงไปครับผม มัดไว้จักหน่อย จากนั้นก็ใช้เหยื่ออ้อยสูตรพิเศษของเรา กระดูกไก่ โห้ยไว้นี่ละ ล่อ คือล่อปลามา นี่น้ำ น้ำไปสักหน่อย โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง บัดนี้ใส่หลังต่อไปครับผม หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วก็ให้เหยื่อลอยน้ำอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง น้องแนงน้องแนงนี่แหละครับผม เบิ่งหมาย สวยอยู่ แต่สิคือบ่ดอก มาแล้วพี่น้อง หลังแรกของเราครับผม เช้านี้ อู้ กินครับผม นู่น ดงเดงดงเดงพุ่น เจอเหยื่ออ้อย โอ้ มันต้องใส่เหยื่ออ้อยครับผม ปลาหยังบะ ปลาค่อ ปลาหยัง ปลาโดปลาค่อพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ถือตรงๆ อยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นนำกันครับผม เป็นปลาอะไรพี่น้อง ปลาค่อบ่ ไม่บอกว่าปลาค่อ ปลาค่ออีก ปลาค่อกินปลาดุกพี่น้อง ปลาค่อ มันปลาโด โอ้ ค่อใหญ่ กินปลาดุกครับผม นี่ ปาด มันแต่ปลาโดดีกันละ โอ้ พี่น้อง หมานมาแล้ว ปลาค่อครับหลังนี่ ปลาค่อแม่น้ำครับ มันแต่ปลาโด ปุ๊บ กินปลาดุกได้จังได๋วะ ตัวใหญ่เลย ปลาค่อแม่น้ำ อื้อหือ พี่น้อง เป็นปลาช่อนผมก็นึกว่าปลาโด กินปลาดุกพี่น้อง อุ้ย เบ็ดเบอร์ 7 ติดปลาค่อพี่น้อง ไม่ธรรมดาเด้ ปลาค่อแม่น้ำ ผมว่าปลาโด โอเคครับผม หมานมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับผม มาแล้วพี่น้อง อุ๊ย มือ เห็นนวงๆๆๆ มาแต่ไกลๆ ครับผม นี่เป็นปลาอย่างพี่น้อง อู้ อันนี้ชะโดครับผม ดึงเบ็ดแล้วครับผมพี่น้อง แต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดครับผม น่ามาสัก 2 โลได้ครับ ใหญ่อยู่ ถือว่าผ่านครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวปลาขึ้นนำกันครับ หมานอยู่ครับ โอ้ งามอยู่ ใส่งามครับ เอา โอ้ 2 โลได้อยู่พี่น้อง 2 กว่า ตัวงามครับ พี่น้อง อันนี้เป็นปลาชะโดครับ แต้มสองน่าจะมาสัก 2 โล 2 โล 5 ได้อยู่ คร่าวๆ ครับผมพี่น้อง ใหญ่อยู่ ไซส์ 2 ครับ ใช้ได้อะพี่น้อง เมื่อเทียบกับปลาค่อตัวแรก <laughs> ปลาค่อใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้พี่น้อง อุ้ย ไปปลาเลยนี่ ปลาโดบ่วะ หลังนี้เหยื่อยังเหลือครับ คันใส่ยามเว็นสิกินอยู่เด้ผมว่า เหมือนมีฮอยบ่ ใส่ยามเว็นสิกินอยู่เด้ แต่ว่ามันตัวเงินตัวทองหลายครับผม ใส่บ่ได้ คันใส่ได้ก็ดีครับผม หลังนี้เหยื่อเหลือครับผม เฮาใส่เบ็ดหกหลังครับผม ได้มาแล้วสองแต้ม ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับผม ถืกบ่บุ <laughs> หลังสุดท้าย ไล่มาเรื่อยๆ เบ็ด โอ้ย พี่น้อง เหยื่อสงสัยจะตุยครับ บ่เข้าบ่ แต่ว่ามีร่องรอยของการกินกระดูกอยู่เด้ คืนน้ำออกไป หลังทางหน้าฝั่งหั้นก็บ่กิน เหยื่อตุยคือกันครับผมพี่น้อง เอา คือจะได้สองแต้มแล้วครับผม หมานๆ คือเก่าครับผมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปสั่งปลาอยู่บ้านกันครับผม มาพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วครับผม เราก็ได้ไอช่อนมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาชะโดตัวหนึ่ง มาชั่งชะโดก่อนครับผม ชะโดตัวนี้จะหนักกี่กิโล ชะโดตัวนี้ 2 โล 9 ครับผม ตีไปว่าประมาณ 2 โล 5 ตกไป 2 โล 9 อยู่ผมพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ครับผม เกือบ 3 อยู่ เดี๋ยวมาดูไอช่อน ช่อนแม่น้ำหนักจักกิโล ช่อนแม่น้ำ กินเหยื่อปลาดุกเฉย ช่อนแม่น้ำตัวนี้ตกไปโล 6 โล 7 โล 7 พี่น้อง ปลาค่อตัวนี้นะ โล 7 ครับผม มันบ่อ้วนเด้ มันบ่คือปลาที่เฮาไปดักหม่องใส่รอบเด้ผมพี่น้อง เป็นตัวยาวๆ ครับผม ปลาคอง ปลาแม่น้ำ น้ำมันไหล นี่ ปลาสองตัว โอเคครับผม มันหวานคือเก่าครับ